50 บาทนี่มันยิ่งกว่าเกงนะเอาพูดตรงๆเราก็บอกตรงๆว่า
อ่า ลดได้เหลือเท่าไหร่อ่ะพี่
ตัวไหน
ลูกอมอ่ะ
200นี่ไม่แพงนะ
ไม่แพงเลยเหรอ อ๋อ
แล้วแต่หนุ่มจะให้แต่50 บาทนี่มัน โมเมนนะคนบ้านพีเนี่ยมันโมเมนนะมันไม่ใช่
ก็นั่นน่ะ สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมพลภูกามยาวเช่นเคยนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ย่านจตุจักรนะครับเดี๋ยวเราจะมาเดินดูแผงพระตามลายทางกันนะครับ วันนี้จะได้พระ ไปเข้าตู้บ้างหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมเลยครับ วันนี้คนน้อยนะครับ แผงพระไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวเราเดินมาดูแผงแรกกันเลยดีกว่าครับ แผงพระมีน้อยมากเลยพี่วันนี้คนไม่ค่อยมาวางกันนะ
ไม่ผมขายไปได้หลายองค์แล้ว
อืม โต๊ะสอง
อันนี้เขาไม่ได้ตอกโค้ดแต่เป็นรุ่นสองเหมือนกันใช่
เข้าไปอะนะ อืม
แต่เหรียญนี้เขาใช้มาผมเขาเรียกพลาสติกไงพลาสติกมันแตกมันลานเล็ก
ครับ
นี่ก็แกะออกแต่อันนี้ไม่ได้ใช้เหรียญไม่ได้ใช้เหรียญเขาไว้บนหิ้ง จะมีพวก
เข้าไป รุ่นสอง
รุ่นสอง อันนี้300ทอดทุนได้
ครับ
ครับผม
อันนี้มีสมเด็จปิดตาด้วยเหรอพี่
ใช่ของวัดพระแก้ว
เอาเหรอ
ใช่มันมีแร่เหล็กไหลด้วยนะมีอะไรด้วยนะอันนี้แม่เหล็กดูดติดเลยนะ
อืม
มีพลอยมีแร่เหล็กไหลพวกอะไรแม่เหล็กดูดติดตึกเลยอ่ะ
อืม อ๋อไม่เคยเห็น
หายากอุ้ยหายาก
ใช่ ไม่เคยเห็นสมเด็จปิดตา
สมเด็จปิดตาของวัดพระแก้วอ่ะ
ครับ
ใช่
อืม
อันนั้นหลวงปู่ทวดก็จะมี
ปวด
โค้ดตามไอ้ ตามเบอร์
อ๋อ
ออก
เลขโค้ดใต้ฐาน
ใช่
ตีโค้ดด้วย ตรงนี้เสียค่าเช่าไหมพี่
เสียไม่ค่าที่
เอาเหรอ อืม
ค่าที่นี่ไม่ผิดหวังหรอกจริง
ครับ อืม
อันนี้กับไอเนี้ยไม่ผิดหวังเพราะว่าของอันนี้ ได้มาเช่ามาจากวัดเอง เช่าสมัยนั้น500ล้าน
อืม
หลายปีแล้วเช่ามา
คนน้อยวันนี้
นี่เตาของหลวงพ่อเงิน
เต่า อืม เต่า
พวกนี้พวกเนื้อ
พระกุ
พระกุพวกเนื้อชินตะกั่วชินเงินเนี่ยพวกนี้องค์ละ100
อื
พระ
ตะกุยุทธยา
อยุธยา ใช่ อันนี้น่าจะเป็นพิษณุโลกนะ
อืม
เพราะอันนี้มันขึ้นไขเองไขงู
ครับ
อ่า
แบบนี้องค์ละ50ไม่ได้เหรอพี่
<laughs> ขายถูกแล้วนะ ขายถูกมากเลยนะ
เล่นไม่เป็นเลย
ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเขาขายกัน500-600เชียวนะเนี่ยแต่ว่า
เล่นไม่เป็นเลย
เพราะว่าผ้าผมมันเป็นผ้าของตาไม่มีต้นทุนไงก็ให้
อ๋อ ครับพี่ แบบนี้อะพี่องค์เท่าไหร่พี่
องค์นี้เอาไป200
อืม
มันมีอยู่2 องค์นะไม่รู้องค์มันไปไหน
นู่นนะพี่ไม่ได้ใส่กรอบมั้ง
เออนู่น
ใช่ไหม
ใช่
ครับพี่ คู่เลยนะ
ใช่เพราะตอนแรกมันเลี่ยมทองอยู่
อืม
เอาทองไปขายเลี้ยงตัวเองหมดตอนโควิดอ่ะ
ครับ
ก็ถอดขอบทองออกแล้วก็ขายขอบทองไป แล้วก็มาวาง เพราะมันไม่ไหวอ่ะถ้าเราไม่ได้ทำงานแล้วมันไม่ไหวไง
ครับ
อย่างเนี้ยวัยรุ่นหนุ่มเนี่ยมันยังมีแรงทำ
อืม อันนี้ปิดตาที่ไหนอะพี่
จำไม่ได้แล้วมันนานแล้ว
อ๋อ
นานแล้วจริงๆไอ้นี่เนี่ยมันเนี่ยคู่นี้เลยเนี่ย นานแล้วเนี่ยวาง
มาด้วยกันเลยเหรอ
ใช่
อ๋อ
มันเป็นของโบราณไปแล้วว่ะเนี่ยของอันเนี่ยเห็นว่าเขาเรียกว่าตัดโบราณ
ครับ ครับ
หาไม่มีแล้ว
อ๋อออกแต่ออกวัดไหนไม่รู้
แต่เป็นพระดังอ่ะแต่ว่าเราจำไม่ได้แล้ว
อ๋อ ครับ
สมองไม่ดีแล้ว
อันนี้หลวงพ่ออะไรเนี่ย
นี่ อันนี้หลวงพ่อเงิน อันนี้ เออดูดิ เห็นไหม ดูตูดก็ได้อ่ะ อันไม่มีแล้วมันหมดแล้ว
อุ๊ย โทษทีครับ
เขาเอาไปจนหมด
อืม
ไอ้ที่ว่างๆนี่เขาเอาไปนะ
ครับ
บูชาไปเพราะว่ามัน
อันนี้เล่นไม่เป็นเลยสัก50
หายาก
บาทได้ไหม
50 บาท
<laughs>
50 บาท
เออกินนม
ไปเช่าวัดยังไม่ได้นะหนุ่มนะ50 บาทนี่มันยิ่งกว่าเก๊อีกนะเอาพูดตรงๆเราก็บอกตรงว่า
เอาเหรอ อ๋อ อ่า ลดได้เหลือเท่าไหร่อ่ะพี่
ตัวไหน
ลูกอมอ่ะ
200นี่ไม่แพงนะ
ไม่แพงเลยเหรอ อ๋อ
แล้วแต่หนุ่มจะให้แต่50 บาทนี่มัน โมเมนนะคนบ้านพีเนี่ยมันโมเมนนะมันไม่ใช่
ก็นั่นแหละ นี้ก็ได้มา2 องค์นะครับบรรยากาศเงียบเหงาหน่อยนะครับวันนี้ ตรงจตุจักรนะครับก่อนถึงหมอชิดนะครับ วันนี้ยังไงพลภูมิยาวขอตัวลาทุกท่านคลิปนี้ก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ